สวัสดีครับ ผมเล็กคนทำคลิปหรือเล็กนายขายประกัน วันนี้มีประกันเข้ามาหนึ่งฉบับนะครับ เป็น ประกันป.1 ซ่อมอู่นะครับ โดยลูกค้าจะ ทำเป็นการผ่อนชำระนะครับ3 เดือน ก่อนอื่นก็จะ มานี่เลยครับปริ้นนะครับปริ้นใบผ่อนชำระ3 เดือนและกรอกข้อมูลนะครับ เริ่มจากการปริ้นเอกสารเพื่อกรอกก่อนนะครับ กรอกการผ่อนชำระ นี่นะครับ ก็จะ จัดเตรียมไว้ให้ลูกค้าที่ ต้องการทำผ่อนชำระนะครับ3 เดือน 6 เดือนนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะกรอกข้อมูลให้นะครับการผ่อนชำระ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าครับที่ไว้วางใจ ให้ผม ทำประกันให้นะครับ มาทำประกันที่ผมนะครับ ของบริษัทมิตรแท้ประกันภัย ก็จะเริ่ม ครับก็มาหา ที่ผมเก็บเอกสารไว้ใน กิฟไว้นะครับที่กิฟไว้ ก็มาหาไฟล์นะมาดาวน์โหลด ไฟล์การผ่อนชำระครับเจอแล้วนะครับ นี่ครับ การผ่อนชำระ3 งวดนะครับ ต่อไปก็จะปริ้นนะครับ ปริ้นเพื่อ นำเอกสารมากรอกนะครับ จะปริ้นเก็บไว้นะครับประมาณ5 แผ่นนะครับ ผมได้จัดเก็บเอกสารไว้ใน ไฟล์นะครับ ปริ้นออกมา แล้วก็จะกรอก เอกสารนะครับ วันนี้ก็มีงานเข้ามาหนึ่งฉบับนะครับ เป็นประกันซ่อมอู่การรถยนต์นะครับซ่อมอู่ ประกันชั้นหนึ่ง นี่ครับ ครบแล้วนะครับ 5 แผ่นปริ้นออกมา 5 แผ่น เก็บไว้ 4 แผ่นเดี๋ยวจะกรอก การผ่อนชำระนะครับ 3 งวด เพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบด้วยนะครับ ยกเลิกออกแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้ การปริ้นใบงาน ใบเอกสารนะครับ การผ่อนชำระ 3 งวด 6 งวดนะครับ ก็ขั้นตอนการทำงาน ต่างๆนะครับ ครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกรอกเอกสาร ใบรับทราบเงื่อนไขการผ่อนชำระนะครับ แบบ3 งวดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้า และทีมงานนะครับ ทีมงานของ ทางมิตรแท้นะครับ ครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไป ทำงานก่อนนะครับ เพื่อกรอกเอกสารนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ